สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของแต่งเพลงนะครับ กับช่อง Mac Bike Channel นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเพลงที่ผมแต่งอีกหนึ่งเพลงนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่ต้องเขินนะครับก็คือเนื้อหาเพลงจะบอกว่าเราอาจจะเป็นคนแบบเหมือนเป็นคนที่อาจจะเกินคนอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะทำให้เธอเวลาอยู่ด้วยแล้วเนียมอายเอียงอายครับก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ที่เราเป็นอย่างนี้ ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ แต่ยังไงก็ขอให้เธอรู้เลยว่าไม่ทำให้น้อยหน้าคนอื่นทำให้เธอมีความสุขได้นะครับ ก็เลยลองมาฟังกันดูแล้วกันนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะชื่อเพลงว่าไม่ต้องเขินอายลองฟังดูนะครับ ไม่ต้องเขินอายที่เธอมาคบกับฉัน ขอเพียงกันเคียงข้างกัน อย่าไปทำให้เธอเสียใจไม่ต้องเสียดายเวลาที่คบกับฉัน รักเรามันคงนิรันดร์จนกว่าวันหมดลมหายใจสุดท้ายฟ้าส่งเธอมาให้กับฉันเติมเต็มพลังในหัวใจกับผู้ชายอย่างฉันที่ไม่เหมือนใครทำให้เธออายตลอดเลยรู้จุดดีว่าฉันเป็นคนไม่เอาไหนยังห่างไกลจากฉันก็คือเธอกี่หมื่นพันวันฉันยังรักเธอทำไมเธอจากไปก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มผมนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจอยากให้ผมแต่งเพลงได้ผมแต่งได้ทุกแนวนะครับวันนี้ติดต่อมาตามเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ผมที่อยู่ข้างล่างนี้ได้นะครับถ้าสนใจอยากให้ผมแต่งเพลงให้ส่วนเรื่องราคานั้นก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ